นี่ โอ้ my god มันตามมาไหมอ่ะ โอ้ยแหลกแหลก โอ้ลืมไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น อันนี้มาเล่นในคอมครั้งแรก โอ้ยเกือบตายตาย
อันนี้คือยังไงคือตายเหรอ
ใช่
อ๋อ
ต้องต้องมาเริ่มใหม่ เอ้าลืม checkpoint เฮ้ยเกือบตายแล้ว อุ้ยเกือบเกือบ เอ้าทำไมถึงกระโดดไม่ได้ อ๋อ กระโดดได้แล้ว
อ๋อมันต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางใช่ไหมลูก อ๋อ
อะไรกันครับเนี่ย ไปเลย เกือบเกือบ อันนี้ง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นมา เออ มันหัวเราะพวกเรา เออ พอดีแหละเพื่อนรอให้ เฮ้ยได้ได้ได้ เออ ไม่ มันมาแล้ว อันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีร่องอยู่ โอเค เก็บเหรียญไปเลย ไปแมปใหม่ เลเวลที่สอง อันนี้มาแมปใหม่แล้วนะครับ เน็ตจะกากนิดนึง หนี มันไม่เห็น มันไม่เห็น โอเค เอื้อ ตาย Let's go มามามาส่งห้องมาเจี๊ยบเจี๊ยบ
เนี่ยอาจารย์จับอันนี้ใช่ไหมแล้วมันเขียนดัน
ไปเลย อันนี้มีสูตรอยู่นะ นี่ค่อยๆไป นี่ไป checkpoint เลย เข้า เข้า โอเค โอเค checkpoint เอื้อ โอเค perfect อันนี้ไปเลย โอ้ my god โอเค แนว เราจะมาเล่นถึงเลเวล ที่ห้านะ แล้วเราก็จะไปเล่นแบบอื่นสลับกันไปเรื่อยๆนะ Hello hello นี่ประตูอะไรอ่ะ อันนี้ map ใหม่แล้วเนี่ย เอา เอือ โอ้ยตาย อันนี้ชื่อเราเองนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชื่อนะ อย่างนี้ที่เราอยู่ เอาตาย เล่นยากเลยนะ เพราะว่าเล่นในคอมครั้งแรก เดี๋ยวมันต้องเลี้ยวไปนิดหน่อย เออ ไปเล่นแบบอื่นกัน เย้